Can I get a hiya?
สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing อีกแล้วครับผมท่านผู้ชม <laughs> ลิ้นพันกันตั้งแต่เช้าเลยโกวันนี้นะครับผมว่าชื่อคลิปเป็นไงครับผม สูตรใหม่ครับผมท่อผ่าหมกย่น What the fuck ทำได้ยังไงครับเนี่ยเฮ้ย ที่จริงที่ผมทำคลิปนี้นะครับเพราะว่าอะไรรถบักโชกล้วยมันใส่อาร์มย่นใช่ไหมถ้าเกิดรถเราอ่ะใส่อาร์มย่นแล้วจะขับแบบใช้งานถ้าเกิดมันท่อผ่าหมกระยะเดิมมันก็แบบ มันไม่สวยไงวัยรุ่นนึกออกไหม ก็เลยนึกช่างแอะ จัดให้หน่อยเอายังไงก็ได้ขอนุ่มๆแต่ขอทรงย่นว่างี้ ช่างแอะก็เลยจัดให้เอาใครอยากทำท่อย่นนะครับนะผ่าหมกนะครับแต่ อยากให้ฟังเสียงก่อนนะฮะแล้วค่อยทักแชทไปถามเรื่องราคานะครับไม่ต้องไปถามเขาอีกทีนึงนะฮะแต่ผมจะบอกเลยนะครับผมราคาเนี่ย ให้ดูเลย ส่งท่อไปนะครับส่งท่อไป เดินคอแบบนี้นะฮะเวฟ110นะฮะ1,200ครับผม นี่สแตนเลสเบอร์304เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ สแตนเลสเบอร์304นะครับเชื่อมดามไว้อย่างดีนะครับผมปลายตัวนี้เป็นปลายแท้นะครับท่านผู้ชมนะปลายเดิมแท้นะครับผ่าหมกย่นนะครับนี่อันนี้คือเรายังไม่ได้พ่นสีไว้เราจะใส่ให้ดูก่อนเลยเอาแบบเรียวๆเลยจันนี่เรียบร้อยดีนะครับผม ราคาไม่ต้องถามช่างอีกนะ เสียงเป็นยังไงไม่ต้องถามนะดูจากคลิปนี้เลยคลิปนี้เนี่ยคลายคำตอบทุกอย่างเรื่องราคา1,200เรื่องเสียงนี่รอชมเลยแล้วอย่าเพิ่งรีด้วยเราจะบอกว่าใส่ยังไงนะฮะมันก็คงใส่ไม่ยากหรอก ใส่ก็น็อต2ตัวตรงคอท่อนะฮะแต่คันนี้ก็ระวังด้วยอย่าคันแน่นมากเกินไปนะฮะเดี๋ยวเสาแม่งจะรูดอีกนะฮะส่วนท่อที่กูใส่อยู่นะตอนนี้นะครับจะเป็นเหน่งท่าบ่อนะในนี้มันก็แสบหูนะครับผมอยากเปลี่ยนแนวบ้างนะครับผมอยากเผื่อแบบเอาไปขับในเมืองอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยนึกออกว่าเฮ้ย อยากได้ท่อย่นว่ะแต่อยากได้เสียงเบาว่ะช่างทำให้หน่อยช่างก็เลย modify จัดให้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะฮะช่วงปลายนะครับผมเขาจะเป็นไส้ตะแกรงไม่รู้กล้องเห็นป่ะ ไหนเห็นไหมเห็นไหม มันจะเป็นไส้ตะแกรงนะครับนะคอของผมนะรถผมมันเป็น step 53นะครับแต่ละ step ก็จะเดินคอไม่เหมือนกันนะฮะคอตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่มิลนะผมก็จำไม่ได้น่าจะ28มิลหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับแต่ก็ผมก็บอกอยู่ว่าช่างแอร์ก็รู้อยู่ว่ารถผมมัน step 53ไงแต่ถ้าเกิดเป็น step เดิมคอก็อาจจะเล็กกว่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดคอมันใหญ่เกินไปเดี๋ยวรถมันจะวิ่งไม่ออกนะครับแต่อันนี้คือเราไม่เอามาเน้นวิ่งนะครับคือเอามาเน้นใช้งานนะครับนะรถก็ยังไม่ได้ล้างฝนก็ตกท่านผู้ชมเอ้ยแต่รถมันก็หล่อนะเอาล่าสุดทำอะไรใหม่บ้างพี่รถพี่เนี่ยผมเปลี่ยนล้อดำเรียบร้อยนะครับซี่ลวดแบบ limited นะฮะตัว lightweight นะครับนะแล้วก็จะเห็นพี่ๆกำลังล้างรถอยู่ นะฮะ ล้อหน้าจัดจานเบรกใหม่นะครับผมเนี่ย จัดจานจอไปแล้วนะครับเอาคีนๆหน่อยสะอาดสะอาดหน่อยนะครับหน้าสีไม่ต้องเยอะมากมายนะฮะตอนนี้รอปั๊ม 8.1 มาอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนปั๊มเพราะว่าคนดูบอกว่าให้เปลี่ยนปั๊ม 8.1 นะครับทำไมไม่ใส่กันสะบัดกับ regulate นะผมว่ามันรกเกินไปนะฮะแล้วก็มันก็ ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยยังไม่ใส่นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องท่อของเรานะครับนะเดี๋ยวเราจะวัดเสียงด้วยดีไหมเอาวัดเสียงด้วยดีกว่านะครับนะเรามาลุ้นกันว่ามันจะเกิน 95 หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่านะฮะคือถ้าจะเอาไปใช้งานนะครับ คือมันไม่มีใครแบบบิดรอบต่ำหรือว่าเบิ้ลรอบสูงหรอกเอาจริงนะครับก็พูดอยู่แล้วว่าเอาไปใช้งานนะครับอันนี้คือใช้ในสนามแข่งเห็นไหมป้ายมันบอกไว้อย่างดีแล้วเนี่ย ใช้ในสนามแข่งเท่านั้น แต่อันนี้คือ ใช้ในถนนเท่านั้น <laughs> มึงจะไปใช้อยู่บนดาวอังคารหรือไง เอาเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเน้นใช้งานนะครับเสียง บอกช่างไปแล้วว่า เอาให้มันซอฟที่สุดนะฮะแต่ สำหรับคนที่ พูดถึงเรื่องท่อแต่งนะ มึงจะแต่งท่อนะ มึงจำคำนี้ไว้ดีๆมึงอย่ากลัวเสียงดังเว้ย มึงอย่ากลัวเสียงดังถ้ามึงจะเปลี่ยนท่อนะฝากเอาไว้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวทีนี้ เปลี่ยนท่อเสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับมาเรามาลุ้นกันว่ามันจะเกิน 95 เดซิเบลหรือเปล่าเสียงจะเป็นยังไงดังเพราะไหมนะครับนะเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้นะผมก็จะพ่นสีนะครับอันนี้คือผมถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับนะตอนแรกกะว่าจะพ่นสีก่อนเดี๋ยวมันจะนานเกินไปมันจะค่ำก่อนนะครับนะก็ใส่มันให้อย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะมีอะไรอีกไหมที่อยากจะให้น้องเฉาก๊วย เติมเข้าไปอีกมันใช้คำว่าเติมมันได้เลยแหละยัดเข้าไปอีก ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะเผื่อมันเติมได้เผื่อมันยัดได้ผมจะยัดเข้าไปนะครับนะส่วน regulate กับการสะบัดนะเคลียร์นะผมยังไม่คิดจะใส่ นะครับนะเพราะคิดว่ามันรกเกินไปอย่าลืมคอมเมนต์นะครับอยากให้เติมอะไรชิ้นไหนเข้าไปนะครับจะเป็นดุมย่อดัมเบรกหรืออะไรก็ได้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะใส่ท่อเสร็จแล้วเรามาเจอกันอีกที่หนึ่งนะครับนะพร้อมกับลุ้นกันว่าเสียงจะดังมากน้อยแค่ไหนนะครับนะรอแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมา
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ให้ดูเลย เย้ดอดิบๆครับผมข้างนอกสนิมแต่ข้างในสนามยาละ เอาไปคร่าวๆกันมาเข้าไปคุณกันเลย
แล้วสตาร์ทให้ฟังเลยขี่ไปเบิ่งเลย
เอาโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองออกตัวให้ดูด้วย <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงนะให้ลองฟังเสียงท่อดูก่อนดิอยากฟังเสียงท่อป่ะ โอ้ผู้เดียวว่ะ มาทานว่ะ เย้ดอ เอาดูรอบตัดเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวฟังเดินเบาก่อนนะ
เฮ้ยเสียงพอนะ
ว่ะ นุ่มๆนะครับท่านผู้ชมทุ้มๆนะฮะ
เดี๋ยวลองก่อน
ลองดู โอ้เบสหนักๆเบสหนัก
แต่เสียงจริงนี่คือเพราะมากเลยนะ
ๆเสียงในโทรศัพท์กับเสียงจริงมันจะต่างกันนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้อรรถรสที่แบบ เหมือนจริงมากที่สุดให้เสียบหูฟังไว้ท่านผู้ชมพี่ฟี่ลองเบิ้ลอีกรอบนึง
มันก็ฟิลอยู่อะ
เออว่ะ เออว่ะ ดังแบบทุ้มๆแน่นๆนะครับท่านผู้ชมนะ เอาแบบเบิ้ลหนักๆแล้วไปเบิ้ลญี่ปุ่นกันเลย
เป็น
โอเคเดี๋ยวตัดไปเจอกันอยู่นู่นเดี๋ยวรอผมแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมา เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เลิกแล้วเว้ย โคตรจะเหนื่อยเลยทำถ่ายคลิปแบบนี้เฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ก็สนามโคตรเอานะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวให้พี่ๆลองออกตัวแล้วก็ ฟังเสียงไปในตัวเลยนะครับนะเรื่องเดซิเบลนะฮะอยากจะบอกงี้ครับ เกิน 95 เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม่เฮ้ยพี่เนี่ยวัดเสียงให้พี่นี่ว่ะเดี๋ยวจะวัดเสียงให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมนะไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะนี่เราเอาที่วัดเสียงมาเอาจริงมันอยู่ประมาณ111นะผมลอง test ดูแล้วนะครับเอาพี่จัดรถ ลองดูนะ มันก็จะประมาณเนี่ยแหละประมาณนี้ไหนไหม เอาดู นะ103โอเคนะเรื่องเสียงนะเอาพี่พร้อมแล้วก็ ออกตัวเลยพี่จัดเลย นะครับ เราก็จะรีบไปรีบมานะครับนะอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวเกมนะครับ มันก็ดังพอดีไปเฮ้ยจัน เอาดูเฟียดู เอาเบือนนี่ อะไร <laughs> ดูฟังเสียงกันเนี่ยอายุฟังไทยดีกว่าเนาะเอาไป มันก็ดังอยู่นะเฮ้ย มันก็ดังอยู่นะท่านผู้ชมนะ คิดเห็นยังไง ถามว่ามันดังไหมมันดังนะครับแต่มันดังเพราะเว้ยมันดังทุ่ม มันไม่ดังแบบ แหลมหรือว่าแสบหูเว้ยท่านผู้ชม เนี่ยฟังเสียงฟังเสียง นั่นฮะ เย่โคตรหล่อ เย่
ได้ไหม
ได้เสียงยังมวนเลย เบิร์ดดูเฟียเบิร์ดดู เบิร์ดดู โอเค โอเค ช่างแอบอกแล้วว่าช่วงรอบปลายมันอาจจะมีแหลมๆหน่อยนะครับก็เมื่อกี้เลยเสียงออกแหลมๆหน่อยนะฮะมันก็จะออกลั่นๆหน่อยนะครับนะก็อย่างที่บอกนะครับเอาพี่ฟี่ดับรถก่อนนะฮะ อย่างที่บอกนะครับคือ มันเป็นท่อที่เราย่นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเก็บใยแก้วเนี่ยคือมันต้องน้อยลงอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ถ้าถามผมว่าปลายท่อเนี่ยพี่ตัดไปกี่นิ้วนะครับผมตัดไป4นิ้วนะครับช่างแอร์ตัดไป4นิ้วนะครับท่านผู้ชมนะเสียงก็จะได้แบบนี้นะครับไส้ข้างในเป็นไส้ตะแกรงนะครับถ้าใครอยากทำนะครับราคา 1,200 นะฮะบอกว่าจากช่องผมนะฮะ 1,200 นะครับผมเขาทำให้หมดเบ็ดเสร็จเลยนะครับแต่ต้องเอาท่อไปนะแล้วเขาจะเดินคอท่อให้ใหม่นะครับท่านผู้ชมนะนึกออกไหมโอเคเคลียร์นะครับเรื่องราคาแล้วก็เรื่องเสียงนะครับคิดว่าน่าจะพูดไปหมดทุกอย่างแล้วแหละน่าจะครบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะเสียงก็ชอบถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าผมอยากขี่แบบนุ่มๆทุ้มๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมไม่อยากขี่แสบหูเวลาขี่ออกไปซื้อข้าวซื้ออะไรนู่นนี่นั่นอ่ะมันยุ่งยากนะครับนะโอเคฝากด้วยนะครับ สายวิจัยท่อหมกย่นครับเปิดอย่ารออย่างโจร
ท่อแท้นะครับท่อแท้
เย้ ท่อแท้นะนี่ท่อแท้นะ ท่อแท้เอาไปผ่าใหม่นะฮะเดี๋ยวไปเก็บพ่นสีใหม่อีกทีนึงนะ เอาละครับท่านผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับกับสายวิจัยท่อผ่าหมกย่นนะครับนี่โคตรเอาจัดให้นะครับน่าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วไปหาซื้อข้าวก่อนหิวข้าวเจอกันใหม่ครับผมแก้ว ท่อสายวิจัยนะมาทาน เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะนะนะได้ไหมนะ สามนี้นะ3 2 1แยกแก้ว